นักล่าซอมบี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ได้เข้าไปลองเล่นเลยนะครับก็ถือว่ามันใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทุกคนรอนานนั่นเองเจ๊เข้ามาแล้วทุกคนนี่เออลืมบอกไปนะครับที่ผมเข้ามาล่าสุดในแบบนี้เนี่ยก็เป็นเอ่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันที่สองนะที่ผมเข้ามานะตอนนี้นะครับทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยมีระดับห้านะครับแล้วก็เงินอีก หนึ่งพัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีประมาณหมื่นเหรียญนะแต่ว่าผมสุ่มอาวุธไปเว้ยระดับผมแล้วแม่ง เกลือนั่นเองได้เบสบอลมันยากมากเลยทุกคนแล้วก็การสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้ สามพัน นะครับมันมีสัตว์ด้วยว่ะทุกคนอันนี้แมวแมวทำไมมันแปลกๆวะเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นอาวุธใหม่นะครับที่มันเพิ่มมาหรือเปล่าที่ผมเฮ้ยเสื้อแม่งอย่างเกย์เลยว่ะเฮ้ยอันนี้ดาบนะครับเออผมไม่รู้นะครับว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะผมก็นั่นแหละไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นนี่ไงดาบคู่เออเออเคียวเมื่อกี้ผมเห็นคนถือเคียวนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เคียวเออนี่ไงเคียวเชโดโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเคียวเพราะว่าเคียวเนี่ยก็โหดเอาเรื่องอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันทำไงอีเวนต์เหรออันนี้ไงเออเหลือเจ็ดชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่ทุกคนวิธีการทำคือหนึ่งล้านแล้วก็เลเวลอะไรเนี่ยสิบบวกต้องทำใช่ไหมทุกคนเราถึงจะได้มาใช่ปะแล้วกูต้องเล่นกี่ชั่วโมงกี่วันกี่ปีวะเนี่ยกูจะได้หนึ่งล้านเนี่ยโถ่เฮ้ยกูจะได้หมื่นก็ก็หนึ่งชั่วโมงได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปล่าซอมบี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูอะไรสักแป๊บหนึงนะฮะอย่างเช่นสินค้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยอ่าอ๋ออันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าของเรานะทุกคนอ่าภารกิจนะฮะภารกิจตรงนี้เออนี่ไงเงินหรือเปล่าห้าสิบนี่ไงเสลียงทุกคนก็เอ่อสองหมื่นนะฮะในการสุ่มนั่นเองอันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหดูเออดูเท่มากเลยทุกคนดูดิแล้วก็นี่ทุกคนมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอออะไรวะแต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยอันที่มันเป็นมีมดังๆใช่ป่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเออไม่รู้ชื่อด้วยไอ้จระเข้กับฉลามอะไรไม่รู้เนี่ยอ่าโปรไฟล์ผมก็มีประมาณนี้นะครับจำนวนการเสียชีวิตหนึ่งครั้งจำนวนเงินเหรียญทั้งหมด หนึ่งหมื่น นี่ไงเห็นไหมผมไม่ได้โม้ผมมีหมื่นจริงๆแต่ว่าผมใช้ไปหมดแล้วนั่นเองจำนวนการสังหารหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะฮะยังไม่ถึงสองร้อยเลยอ่ะเอออย่างน้อยนะฮะอ่าตอนนี้มีสองอันนะฮะก็คือโรงเรียนกับท่อว่ายน้ำนะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเลยไม่ต้องกดมากหกคนฮะมีคนจะมาเล่นกับมือใหม่อย่างเราหรือเปล่าอ้ามีครับผม เข้ามาแล้วก็ไปโถ่เอ้ยเขาเห็นเรากาเขาไม่อยากเล่นด้วยอ่ะทุกคนเอ้ยคนนี้เล่นกับเราใช่ไหมกีตาร์ทุกคนเชี่ยเอาเรื่องจัดเลยอ่ะน่าจะเป็นระดับแบบเออทั่วไปนะทุกคนน่าจะสุ่มได้ง่ายอยู่นะถ้าที่ผมเดาเอ้ยมามาอยู่แล้วทุกคนหนึ่งคนเป็นสามคนครับผมเออมันปิดเสียงเพลงไงวะเนี่ยแป๊บหนึงนะเดี๋ยวผมก็ปิดเสียงเพลงแป๊บหนึงนะเพลงประกอบโหยเราตั้งค่าอย่างเดียวนู่นดูเพื่อนเราดิ เสร็จแล้วอ่ะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนใจเย็นเพื่อนให้เราได้โชว์เทพหน่อยดิโถ่เอ้ยอ่ะฮะต่อไปก็จะเป็นระดับที่สองแล้วนะครับผมไปที่ประตูนี้เลย ก็ง่ายนะฮะปึ๊บ skill Z จุ๊บจุ๊บทุบ ไอ้ผมว่านะ skill ทั่วไปแบบนี้มันก็แรงเลยนะเราไม่ต้องไปหาอะไรมันยุ่งยากนะทุกคน หรือว่ามันอาจจะมีบอสเออใช่ใช่ทุกคนมันมีบอสนะเออกับลืมมาเลยไปครับผมลุยกันต่อฮะซี ชึบชึบซีแรงสุดแล้วฮะทุกคนสำหรับอาวุธไม้เบสบอลนะไปกันต่อครับผม อ่าทางไหนทางนี้ดิเพื่อน ระดับสามเลยนะครับผมไปปุ๊บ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  Z ไป Z กด Z ไม่ติดชิบหายแล้ว นี่เนี่ยเอาจริงนะเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเนี่ยมันง่ายเกินเลยนะเพราะว่าเรามาสามคนใช่ไหมเพื่อนรักเจอกันแป๊บเดียวเรียกเพื่อนรักไว้ก่อนโถ่เฮ้ยนี่เนี่ยนี่นี่โอ้โห อย่างมันแค่นี้ก็มันแล้วอ่ะถ้าเรามีเคียวมันจะขนาดไหนก็เชียว นี่เสร็จแล้วทุกคนหืมแซดไปเลยทุกคนเปิดแซดฮะทุบไปกระบาลแตกแบบนี้ก็โดดทุบโอ้โหทุบอะไรไม่ดูเว้ย skill X เนี่ยผมกดไม่ค่อยจะโดนนะฮะมันแบบกะไม่โดนอ่ะหรือว่าผมกากวะ นี่นี่แน่โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาเรื่องจัดขอตังค์หน่อยได้ไหมเพื่อนเรามาสามคนมันง่ายเกินอ่ะใช่ปะ ง่ายเกินมันก็ไม่ดุกพายุหมุนติ้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยผมจัดการครัวให้เอ้ยไม่ใช่ครัวอะไรล่ะพ่อครัว เพื่อนจัดการตรงนู้นเดี๋ยวผม โอเคทุกคนไปต่อตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะฮะซอมบี้อะไรเนี่ยระเบิดเหรอเฮ้ยนี่ไงบอสเอ้ยไม่ใช่บอสทุกคนไม่ใช่บอสนะ โอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเพื่อนจัดการหมดเลยนี่มาดาดฟ้าแล้วทุกคนเฮ้ยไอ้นี่มันซอมบี้ใหม่ด้วยว่ะผมไม่เคยเจอนะ หมุนไปเลยหมุนหมุนหมุนโหกากอยู่นี่ว่านึกว่าจะเก่งทุกคนไม่เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยค้างคาวซอมบี้ค้างคาวหรือเปล่า จึ๊บจึ๊บ โอ้โหไม่ได้มานี่มานี่โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยืนทำไรเพื่อนยืนทำไรมาช่วยหน่อย นี่เนี่ยเนี่ยตีธรรมดาไปทุกคนตีธรรมดาไปตีธรรมดาไป ตรงนู้นมีวิทยุนะฮะต้องไปตรงนู้นนะฮะแล้วก็แจ้งให้ฮอเนี่ยมารับเรานะถ้าแจ้งสำเร็จเนี่ยเราก็จะผ่านไปได้ทุกคนก็ง่ายนะจึ๊บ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 โอเคตอนนี้เนี่ยผมสะสมเกจพลังเต็มแล้วนะครับผมสามารถใช้ skill C ไม่ใช่กด G ได้แล้วนะทุกคนกดเลยแล้วกันไอ้เอฟเฟกต์โคตรเท่เนี่ยตาแบบมีเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะครับผมแต่พลังเนี่ยก็จะโหดขึ้นนะครับผม จึ๊บ อ้าวไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนแป๊บนึงเรากดใช้ติมาอย่างดีเนี่ยขอเราใช้หน่อย ใช้หน่อยอืมถือว่าแรงไปเลยทุกคนอันนี้เราต้องโดดลงฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยกูตายคือการตกครั้งแรกของผมนะครับก็อาจจะตกใจนิดนึงนะผมนึกว่าตกไปแล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่เลยอ่ะแบบเข้ามาในเกมใหม่อ่ะดีนะที่มันแบบกลับมาตรงนี้ให้เรานะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเสียเวลานานเลย แค่โดนตรงนี้มันอ้าวกูว้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยอันนี้เป็นไรผีกระจอกง่อยซอมบี้นี่แน่นี่แน่โอ้โหง่ายเกินมาดิมาอืม อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ จึ๊บจึ๊บทุบทุบ skill X ครับผมทุบไปโอเคอันนี้โดนเต็ม ถือว่าใช้ได้แรงแต่ว่าเพื่อนผมไปไหนตอนนี้ผมแค่แค่ผมกับคนนี้นะอีกคนนึงไปไหนไม่รู้หรือว่าออกไปแล้วออกไปแล้วก็ช่างมันง่ายอยู่ถอยก่อนถอยก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นมาดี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 กุ๊ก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 เดี๋ยวผมรอให้มันแบบว่าอยู่เป็นกลุ่มกันนะแล้วผมก็จะใช้ skill C ทีเดียวเลยเออทำไมเราไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรกวะมันจะได้แบบไม่เสียเวลาใช่ไหมทุกคนชึบชึบรอก่อนทุกคนรอให้มันเป็นกลุ่มๆกันก่อนนะเราจะได้แบบใช้ skill ทีเดียวประมาณนี้ก็หมุนไปปุ๊บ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 นี่เรียบร้อย อันนี้เป็นไร อันนี้ไอ้แว่นแว่น เว้ยอันนี้มีพิษไอ้นี่มีพิษเชื้อโรคเชื้อโรคจะมาใกล้กูไอ้บัดซบโถ่เอ้ยกระโดดไป โอ้โหไม่โดนเอาเป็นว่ากระโดดหลบแล้วกันเออไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้มีแค่เรารู้กับท่านผู้ชมอีก เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคถอยก่อน อ่าฝั่งนู้นเพื่อนเราจัดการฮะฝั่งนี้เดี๋ยวเราจัดการเองทุกคนเราก็แบ่งหน้าที่อ่ะเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยระเบิดมันเอ้ยระเบิด โรงเรียนมีระเบิดกูละเงือจริงๆเลยเดี๋ยวนี่แน่นี่แน่เฮ้ยบอสมาแล้วทุกคนบอสมาแล้วบอสมาแล้วผมว่าไอ้พ่อครัวเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลยนะทุกคน ต้องจัดการไอ้พ่อครัวก่อน เพื่อนมาช่วยเราแล้วทุกคนนี่นี่แน่ อืมถูไป ไม่โดนอีกแล้วอ่ะอะไรวะ หมุนหมุนหมุนปุ๊บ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  โหทำมาสู้กับบอสแล้วรู้สึกว่าเบสบอลเราเนี่ย ตีไม่ค่อยเข้าเลย พอมาแล้วทุกคนแต่ว่าเราต้องจัดการบอสก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเราก็ไปไม่ได้เว้ยนี่แน่เอามันช่วยช่วยกันตีช่วยกันตีเว้ยเฮ้ยกูจะตายกูตายกูตายกูตายเชี่ยกูไปก่อน กูไปก่อน กูไปแล้ว เพื่อนช่วยด้วย ไปเฮียเลือดเหลือสี่ทุกคนดูดูดิมาสามกับสองครับอีกคนหนึ่งไปไหนไม่รู้นี่หลุดไปแล้วอ๋อนี่หลุดนี่เองได้เงินมา สี่พันแปดร้อย นะฮะทุกคนเฮ้ยได้เยอะนะอันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่โอกาสออกยากนะฮะทุกคนดูดิมังกรไฟนะฮะเชไอ้นี่มันมังกรในไมน์คราฟด้วยว่ะใช่เลยโอเคผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเบื่อกับ map โรงเรียนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปตะลุยในท่อน้ำแล้วกันมามาเพื่อนจะมีคนไปตะลุยกับผมหรือเปล่านี่ก็จะเป็น map ท่อน้ำเอ้ยมีนี่หว่าทุกคนนึกว่าผมมาคนเดียวเขามีอาวุธอะไรนี่ว่าเชี่ย ดาบอะไรไม่รู้อะโคตรใหญ่เลยนี่แน่นี่ นี่หมุนไป ชึบชึบชึบโอ้ยด่านนี้เราก็ง่ายทุกคนเพราะว่าเรามีคนมีเคียวทำไมตีไม่เข้าเลยวะเฮ้ย มันยากจริงๆเลยดีนะที่ผมมากับคนนี้ไม่งั้นเนี่ยไม่น่าจะจบง่ายอ่ะ ทุบไปโอเค เดี๋ยวให้เคียวเราไปก่อนแล้วเราก็ตามอะเราไม่ได้แบบอะไรนะ เราไม่ได้หนีหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเราต้องเข้าทีหลังนั่นเองเพราะว่าอาวุธเราเนี่ยแบบโคตรกากนะทุกคนเนี่ยแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราก็ตีไม่เข้าแล้วหมุนไปปุ๊บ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 เดี๋ยวเราจะได้เงินน้อยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าอ่าหรือบอกไปนะครับว่าแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเจอบอสนะจึ๊บกระโดดทุบหัวหนึ่งทีไม่โดน skill Z ทุบไปก็ไม่โดนไอ้โดนอยู่ไปเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อน ปึ๊บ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 ชึบ นี่นี่นี่แน่นี่มาดิโอ้ปุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห easy เพื่อนว่า easy แต่ผมเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหมุนไปครับผมปุ๊บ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 เฮ้ยเพื่อนเขามีวิธีเล่นของเขาเว้ยคือเขาเนี่ยให้อ่าล่อซอมบี้มารวมตัวกันตรงนี้นะแล้วก็ใช้ skill ทีเดียวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมถ้าผมมีเคียวผมก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะเฮ้ยยังไงบอสบอส หมุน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 เจอบอสแล้วเอ้ยนี่มันเป็นบอสตัวเออที่เราสู้มาเกมที่แล้วเลยเนี่ยว่ะทุกคนเฮ้ยอุ้ยเคียวมันแรงมากเลยทุกคนดูดิเชี่ยอย่างโกงอ่ะ โอ้ยอยากได้อยากได้จังเลยปัง โอ้โหนอนกองไม่กับพื้นอ่ะบอสอ่ะไม่ไหวแล้วบอสอ่ะ บอสไม่ไหวกับเคียวอดี โอ้โหอย่างโกงโอ้โหอันนี้เอฟเฟกต์แบบอลังการฮะอะไรไม่รู้โอ้โหโดนต่อเนื่องเลยก็ถอยก่อนไม่ไหวแล้วแล้วรอฮะเล็งดีๆแล้วก็โดดไม่ใช่โดดทุบทุบทุบแล้วก็ถอยมาใหม่แล้วก็ โดดไปตรงนี้แล้วก็ถอยมาใหม่โอเครอดทุกคนอันนี้ซอมบี้ธรรมดาทุกคนเราไม่ต้องใช้ skill นะเพราะว่ามันเปลืองนั่นเอง นี่อันนี้มันโดดมาจากด้านบนเหรอเนี่ยเฮ้ยด้านบนมีซอมบี้เว้ยเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันไม่มีทางไปนั่นเอง ชึบชึบปึ๊บโดดหลบฮะโดดหลบแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่เอาไม่ใช่ตัวเก่าดีว่ะรำคาญไอ้ตัวนี้ชิบหายเลยนี่แหละเนี่ยหมุนไปไม่เป็นไรทุกคนเฮ้ยยังยังเก็บไว้เดี๋ยวทุกคนรอรอบอสรอบอสรอบอสวิ่งอ้อมฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาค้างคาว จึ๊บจึ๊บเอาอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็โดดไปทุบหัวค้างคาวเอาอันนี้ใช้อีกแล้ว โอ้โหเราไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ยทุกคน เฮ้ย วัดเชี่ยเฮ้ยเราได้นี้มาด้วย ได้ spin หนึ่งครั้งแล้วก็อะไรไม่รู้นะทุกคนเอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามัน drop ของพวกนี้ด้วยหรือว่ามันอาจจะเป็นเฉพาะเอ่อ map ของท่อน้ำก็ได้ทุกคนเพราะว่า map โรงเรียนเนี่ยเราเล่นเราไม่เคยได้ของเลยนะหรือว่าเราเคยได้วะอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะน่าจะไม่ได้แหละอ่าเมื่อกี้เราได้ spin มาหนึ่งครั้งนะฮะเนี่ย spin สายรุ้งด้วยปุ๊บ ได้อะไรเอ่ยเฮ้ยอันนี้เราไม่ได้อันนี้แล้วเว้ยทุกคนเราไม่ได้เอ่อเรียกว่าอะไรเบสบอลแล้วเว้ยมันมีขวานกับกีตาร์นั่นเอง เราได้ขวัญครับทุกคน เราได้ขวัญ ในที่สุดผมก็ได้อันใหม่สักทีเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย โอเคครับผมว่าก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะฮะเพราะว่าเอามาลองนิดๆหน่อยๆเองก็ถือว่ามันอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันจะมันกว่านี้ถ้าเรามีอาวุธที่ขั้นสุดยอดนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานนะครับในการฟาร์มมันเองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือว่าใครที่แบบเซียนกับผมเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยนะครับทุกคนลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะไปเล่า